โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเล่นกับ เอฟ ซี นะครับผม เป็นการจำลองแมตช์นะฮะ ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม ผมจะเล่นแมนซิตี้แล้วกันนะ เอฟ ซี จะเป็นของแมนยูนะผม โอเคนะฮะ จับคู่แป๊บหนึ่งนะครับผม เป็นการจำลองแมตช์นะฮะ แมตช์คืนนี้ครับผม พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ ระหว่างแมนซิตี้กับแมนยูนะผม เวลาก็ห้าทุ่มครึ่งนะฮะ เวลาห้าทุ่มครึ่งคืนนี้ก็บอลเยอะนะ นะ มีลิเวอร์พูลมีสเปอร์อยู่นะ ถ้าเป็นอังกฤษนะผม สเปนก็มีบิ๊กแมตช์อยู่นะผม เรอัลมาดริดแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะ โอเค จับคู่ได้เรียบร้อยนะครับผม นะ ฟูลทีมแมนซิตี้แล้วก็ฟูลทีมแมนยูนะผม คืนนี้จะเป็นบ้านของแมนซิตี้นะ โอเค เช็คความฟิต เอ้ย โอเคเลยว่ะ โอเคเลยว่ะ นะ โอเคเลย กุนดูกัน ก็ได้อยู่นะ ไม่ได้ดิ อืม ต่างกันเยอะ อืม อืม ได้อยู่ ได้อยู่ ชุดนี้ได้เลยนะ อู้ ฝั่งนี้มีตำนานว่ะ นะผมเป็นมาซิยาลนะ มีเดนิเอลเจมส์ด้วยนะผม ใส่ความเร็วฮะ เบคแฮมเวอร์ชันล่าสุด โอเค ไปครับผม ลุยฮะ มา มา เป็นการจำลองแมตช์นะผม แมนซิตี้แมนยูนะฮะ มารอแป๊บหนึ่ง หมุนไปนะครับผม โอเค อาจจะมีสองทีมนะผม วันนี้อาจจะมีสองคู่นะ นะ ถ้าจะเล่นนะ นะ
Well, what a lovely, lovely day.
ตอนนี้เล่นแมนยู เอ้ย เล่นแมนซิตี้ อาจจะเย็นๆ
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
อาจจะเป็น ของแอตเลติโก มาดริดหรือไม่ก็เรอัลมาดริด นะผม เราดูอีกทีถ้าว่างนะ
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
โอเค เกมเริ่มครับ ผมเป็นคาวานี่ครับผม นำทัพมาเลยฮะ
We've talked about this one for a while, and they have uh, rolled up to it.
ป็อกบาวะ คาวานี่ ป็อกบาวะ
In
ได้ผมมาครับผม เรดฟอร์ดนะ
He's found his man.
เรดฟอร์ด
He has it out wide now.
ขึ้นหน้ามา เปิดโค้งๆ เคลียร์ไปก่อน คาวานี่ขึ้นโหน่ง
Header!
ขึ้นโหม่งได้นะครับผม
Just off target.
ยังไม่เข้า นะ
A more than decent attempt.
แหม เปิดเท้าซ้ายนะ อุ้ย เนี่ย ขึ้นอย่างสูง คาวานี่นะฮะ โอเค มา ยังไม่ได้ตั้งเกมเลยฮะ จะโดนยิงอยู่แล้ว นะผม มาที่คาร์บเกอร์ฮะ มาที่โฟเดน มาฟาเรนตอเรส
Foden.
มีหุ้ยเกโรอยู่คนเดียว ไปดิครับผมอย่างเงี้ย
Now it's Aguero.
ยืนเดียว อาเกโรยืนเดียวยิง
He's away!
โอ้โห
Shot a goal!
นะผม อาเกโรยืนเดียวฮะ
And some of the best managers I've played for insisted on starting games as you mean to go on.
เรียบร้อยเลยลูกนี้ นะผม แอสซิสต์โดย กาเบรียลเจ ซุสนะ
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented in my work.
มาว่ะ มาว่ะ
There was real venom in the strike and,
มาผม ยังไม่หลุดฮะ ยังอยู่ที่หนึ่งศูนย์อยู่
and clear composure from the placement.
ยังอยู่ที่หนึ่งศูนย์อยู่ เบคเฮียมครับผม
Manchester United trail at this early stage.
ที่กรีน วูดฮะ
How will they respond?
กรีนวูดเลี้ยงไปยังติด สเตอร์ลิงไม่ทันนะ มา เป็นลูกทุ่มของแมนยูนะฮะวันบิซาก้า
That'll be a throw-in.
มาที่เบคเฮียม ปอกบาฮะ ปอกบา
Pogba.
มาที่ลูกชอ ชอกลับหลังไปเลยนะครับผม
Lindelof.
มาเบคแฮมอีกครั้ง
There has been just the early goal here,
ที่กรีนวูด มา
and it's one nil.
บรูโน่มาคาวันนี้คนเดียว
Just shapes to shoot!
นะเรียบยิงไปหน่อยนะกลับตัวยิงลูกนี้ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ฮะมาสเตอร์ลิงครับผมมาโอ้โหส่งบอลอย่างแรงส
Sterling. Good idea, just poorly executed.
เตอร์ลิง นะ โอ้ส่งบอลอย่างนี้ มาเรฟอร์ดยิงยังไม่ได้ครับผมนะฮะ
Rashford.
แมนซิตี้ได้บุกอีกครั้งคายวอเกอร์แทงไปเลยฟาเรนตอรีด
Oh, that's clearly not what he wanted to do.
ล้นว่ะ นะ ล้นว่ะ
It's being played forward.
มาเอ้ยข่าววันนี้คนเดียวโอ้โห
He's had a go!
หลุดมาได้ยังไงฮะลูกนี้เหมือนไม่มีอะไรนะนะผม
Are right back in business.
เรฟอร์ดปาดมาเหมือนไม่มีอะไรแต่โอ้โห จะจ่อ
And looking back at that, that's how you play on the counter.
นะ จอจออย่างนี้
Quick and decisive,
หนึ่งหนึ่งครับผมจากคาวานี่ฮะ
ruthlessly I thought it was a stunning, stunning break.
มา เริ่มมันนะผม เดบรอยยกไปเลยแล้วกันนะผมมี กราเบรียลเจซุส
And that has added a whole new complexion to the game.
อยู่คนเดียว ยังติดวันบิสก้าฮะ
Yeah.
มาผมกลับมาได้ฮะแม่เหล็กบ่อยนะ
Good challenge, he just stood firm.
นะผมมาเดบรอยมาที่สเตอร์ลิงสเตอร์ ลิงบังก่อนแล้วก็แทงมาที่เมนดี้ฮะเมนดี้คนเสียบก็แม่นแต่ยังได้อยู่ฮะ
And it's Sterling.
มาที่สเตอร์ลิง
Loose.
มาเดบรอยเดบรอยกระชากเข้าในเข้าขวา นะยังไม่ได้เอาเอา ลูก คลุกคลิกกันอยู่
It's one way of trying to make things happen.
แทงมาที่กราเบรียลเจ ซุส
There's a few who could follow that example.
ได้ยิงไหม ยังไม่ได้เอา นะ ยังอยู่หน้ากูครับผม
Pulled forward.
ลาปอตดักได้ฮะโฟเดน
Laporte gets into the right position to intercept.
มาที่เดบรอยส เตอร์ลิงฮะ มาที่กราเบรียลเจซุส
Gabriel Jesus.
ล้ำหน้าไปแล้วครับผมนะลูก นี้
The whistle's gone, presumably for offside.
อุ้ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะฮะ โอเค เด็กอาจะส่งไปฝั่งไหน ไปฝั่งนู้นนะ เรดฟอร์ด เรดฟอร์ดจะปาดขึ้นหน้าไปเลยหรือเปล่า <laughs> นะลูกปาดเรดฟอร์ดไม่น่ากลัวนะมาปาดเหมือนเดิมยิงลูกนี้ไม่ได้ปาดนะนะยิง
And it's Shaw. It's Rashford!
เลย
Oh, that's a terrific save from the keeper.
โหเดี๋ยวนะ ผม ไปฝั่งนู้นก่อนโอ้โห
Keeper really dug out his defence then.
ลูกอย่างนี้
A magnificent effort.
ต้องรีบเคลียร์ต้องรีบเคลียร์นะ เล่นหน้ากูไม่ได้อันตราย
Foden.
มีอาเกโรอยู่ข้างบนแล้วก็กราเบรียลเจซุสโอ้โหเอาลูกนี้
And it's been intercepted, and that will come to nothing.
ไม่ทัน โอ้ โห คือคือไม่เมื่อกี้คือดีมากอะ
Wan-Bissaka.
ช่องดีมากแต่ยังส่งติดอยู่ฮะ แม่
Greenwood. Greenwood plays it forward.
ทำเป็นเล่นไปครับผมมาโอ้โห
And it's Aguero.
ยังไม่ได้กดเลยฮะ ไปฝั่งนู้นก่อนนะครับผม
Kyle Walker.
มาที่เดบรอยฮะ ประเด็นฝั่งเดบรอยแล้วก็แทงไป เลยแล้วก็มาที่
De Bruyne.
อาเก
Foden.
โรโอ้โห
Was brushed off the ball there.
เจอ ใครไม่รู้ลิเดลอฟเมื่อกี้แม่งกระเด็นเลย
Aguero really was well marshalled there because he was denied the opportunity to, to turn.
ฮะ มายังดักไม่ ได้ครับผมแมนดี้ฮะ ทดเวลาหนึ่ง นาทีเท่านั้นนะผมทันหรือเปล่า จบเกมครึ่งแรกฮะ
There's the whistle for half-time.
แหม มี หลายจังหวะที่มัน
Well, it has been an even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch.
เหล็กนะอาจจะมี สะดุดบ้างนะผมคลิปนี้ ก็ไม่เป็นไร เล่นหนุ กๆกับ เอฟ ซี นะผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะฮะ
So both teams heading off for the break.
ถืออยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง นะผม
An interesting game is brewing up here.
ก็เป็น ฝั่งของ อ่า
Hoping perhaps for a little bit more from both parties in the second half,
แมนซิตี้ จะเป็นอาเกโร่ที่ยิง เข้าไปนะผม แล้วก็แมนยู จะเป็นคาวานี่นะ
but the score at half-time
กองหน้าทั้งคู่เลยนะผมมา
is one one.
เกมครึ่งหลังของเกมนี้
So we're into the second forty-five.
มาที่เดบรอย เดบรอยแทงมาที่สเตอร์ลิงแทงไปเลยกราเบรียลเจซุส
He's got through.
ยังไม่ ได้นะผมเอาลูกนี้
Great strength, too strong for his opponent.
ได้หรือเปล่า นะแหมกองหลังส่งติดกราเบรียลเจซุสนะผม เกือบได้เกือบได้ มาปอกบาผม
Pogba.
มาเรดฟอร์ด เรดฟอร์ดอีกแล้วเรดฟอร์ดอีกแล้วไปคนเดียวฮะ
Rashford going full tilt down the left.
ไปคน เดียววิ่งไม่ทัน ว่ะ แล้วก็ได้เปิดไหมยังไม่ได้เปิดนะฮะยังติดวอลเกอร์อยู่
Referee's given a throw.
ส่งให้ใครเอ่ยไปฝั่งโน้นบรูโน่ปอกบา
Pogba.
ปั่นไหมไบเคียมต้องยิงไหม
Going for goal!
ติดฉลับฮะค่อนข้างเบาลูกนี้ ยังไม่ได้ครับ
Usually, he's so good from that range.
ผมแมนยู
He didn't quite connect as he planned, though.
เปิดไปเลยครับผมสเตอร์ ลิงฮะแล้วก็ฝากแล้วก็มาที่ อาเกโร่แทงไปกราเบรียลเจซุส
De Bruyne. Here's Aguero.
ไม่แม่น นะผมลูกนี้ไม่แม่นนะ
Well played, he saw that coming.
ปอกบาผม ปอกบาแทงขึ้นหน้ามาเรดฟอร์ดอีกแล้วผมน่า
Hoists it forward,
กลัวจังวะ
right through the middle.
ปัดมาคาวันนี้คนเดิมยิง จับสบายฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
Cavani! He's done very well to get to that.
นะ มา บุกครั้งของแมนซิตี้ครับผมนะค่อน
Dybala sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
ข้าง เปิดเกม แรกกันเลย เมนดี้แทงมาที่สเตอร์ลิงฮะ สเตอร์ลิงมาที่กราเบลโอ้โหบอลไม่ค่อยถึงกราเบลเจซุ สนะ
Maguire does well there, alert.
แหม
There's a long ball.
ยังดักไว้ได้ครับผม มาสเตอร์ลิงอีกครั้ง
Oh, good interception.
ไปเมนดี้โอ้โหส่งบอล <laughs> ล้นไปเยอะนะ เดบรอยบังไม่ดีอีกแต่ยังได้ฟาวอยู่ฮะ
Beckham concedes a free kick for that.
แหมเกมครึ่งหลังเล่นกันไม่ดีเลยว่ะส่งสั้นกันไม่ค่อยแม่น นะส่งสั้นกันไม่ค่อยแม่นว่ะ เกมนี้ มา เฮ้ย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 ใจเย็นโอ้โหนั่นไงว่าแล้ว
That could spell trouble.
แม่โชคดีที่มีรูเบนดิอา สนะ
Put a stop to that.
โอ้โหเกือบก็บอกเกือบจริงๆอะ ประมาทไปหน่อย
Foden.
<laughs> มาผม โอ้โห วันนี้ฟอเรนตอเรส ไม่ค่อยเด่นเลยฮะ
It's ruffled a few feathers, but well dealt with.
ค่อนข้างเงียบ ไม่ค่อยได้บอล มาบรูโน่ยังดักได้ครับผมแมนยูฮะได้บุกอย่างต่อเนื่องมาเรดฟอร์ดจะยิงเลยไหม
Rashford.
โดนเบียดก่อนซะแล้วฮะ เคลียร์ไปก่อน
And the ball's come out.
แล้วก็ไปที่สเตอร์ลิงมา ที่ก
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
ราเบรียลเจซุส ฝากเอาโล่งๆ ข้างบน
Crowd appreciates good football all round there.
ไปดิครับผม โอ้โหแม่งคือความเร็วมันไม่ นะ
Gabriel Jesus.
คือออกตัวช้าแม่งจะวิ่งไป แม่งโดนแย่งแน่ๆฮะ
Called that's a foul.
จะชิ่งบ่อยก็ไม่ค่อยดีนะลูกนี้ โอ้โหยังไม่ได้ครับผมนะเหมือนจะได้ฟรีคิกนะโอ้โหไกลมากนะ ค่อนข้างไกล มาครับวอลเกอร์วอลเกอร์กระชากหนีมาก่อน
And it's Bergkamp.
หนีมาก่อน หนีมาก่อน แล้วก็
Walker.
ล็อกวนมา ไม่ได้ครับผมนะแต่ยังได้ เปิดมุมอยู่
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
โอ้โห เกมนี้ โอ้โหไม่ ได้เปิดมุมด้วยนะ
This game could yet yield a winner.
มา มาผมกลับมาได้ฮะโอ้โหเหล็กบ่อยนะเกมนี้
Cavani.
เดนิเจมครับผมเลี้ยงคนเดียวไปฮะเจอแมนดี้แมนดี้แมนดี้ดักสวยนะครับผม
Can't get the better of his opposite number.
นะ เล่นดีนะแมนดี้เนี่ย เป็นเวลหนึ่งเป็นบอลทองด้วยนะครับผมไม่ใช่ฟีเจอร์
Manchester United showing a good level of intensity at this stage.
นะ มา
They're calling on all their resources now.
กาเกโร ราเบลเจซุสลูกนี้สเตอร์ลิงแทงมาเปิดโค้งๆมา
Lobs it in gently.
แล้วก็ ปาดได้ไหมไม่ได้
Intervention was very necessary.
จะปาดเข้าในก็ยังไม่ได้ครับผมโอกาสเยอะนะนะสองคนนี้มาเดบรอย
Well, there's going to be another change here.
โค้งๆเข้าไปฮะ
Well, his stamina was called into question then, but there's absolutely nothing wrong with his heart.
โค้งโค้งเป็นกราเบ ลเจซุส เป็นแมนดี้อยู่ ตรงนี้ ยิงโอ้โหยังไม่ได้ฮะ
Big chance!
ยังไม่ถึง จะโดนสวนหรือเปล่า
Well, both sides
มาแล้วผมเรดฟอร์ด อยู่คนเดียว
might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
ฮะ คนเดียว โล่งๆเลยว่ะ เอาไงดีฮะทีนี้ เอายังไงเอายังไงเป็นคาวานี่อยู่ฝั่งนี้ คาวานี่แทงมาติดโฟเดนแน่ๆลูกนี้โอเค
Well read, he sorted that out.
ทดเวลาสองนาทีนะผมอืมอย่าเพิ่งประมาทตอนนี้เดี๋ยวจะโดนยิงเอา ปอกบาบอกมาเรดฟอร์ด
And it's Rashford.
ยังไม่ได้แน่ๆโอเคครับผม น่าจะจบสกอร์นี้เลยฮะ เกมค่อนข้างโอกาสเยอะนะแมนซิตี้นะครับผม
And that is that.
โอกาสเห็นช่องว่างเยอะแต่ส่งไปไม่ถึงสักทีฮะ
Very good game of football. No winner. But home sets of fans have got their money's worth.
โอเค
Fine entertainment.
ใครจะได้ เอ็ม วี พี ไปเกมนี้เป็นคาวานี่นะ
And it ends all square.
โอ้โห
So what do you take away from it all, Jim?
นะ ฝั่งนี้เป็นอาเก
Yeah, this looked the most likely outcome, but we've had a, a good variety in this game, despite it being anticlimactic.
โรเอเดสันนะ ผม สเตอร์ลิงเนี่ยบอกเลยว่าเล่นไม่ดี เกมนี้เห็นไหมผมบอก เลยว่าสเตอร์ลิงเล่นไม่ดีฮะ ส่งบอลไม่แม่นหลายจังหวะเ ป็นอาเกโรที่ได้ไป
Just remains for me to thank Jim Beglin for joining us and to wish you a very good day.
เจ็ดจุดห้า ฝั่ง นี้ ฝั่งนี้ก็จะ เป็นคาวา นี่นะผมเราไปดูไฮไลท์กันดีกว่านะ น่าเสียดายนะครับผมโอกาสเยอะนะแมนซิตี้ทำไม่ได้เองนะนี่เป็นลูกแรกครับผม แอสซิสต์โดยกราเบลเจซุสคือโล่งๆมากอ่ะคือโล่งมากถ้ายิงไม่เข้าเนี่ยก็แต่ยังคมอยู่นะเป็นวิวหนึ่งที่ยังคมอยู่นะผมอาเกโร่นะฮะมาคนส่งก็ถือก็ไม่ได้ดีมากนะ นะจับบอลเกือบหลุดเหมือนกัน นะอาเกโร่ยิงเรียบร้อยเต็มข้อลูกนี้นะฮะแล้วก็มาลูกของคาวานี่ครับผมนะเหมือนไม่มีอะไรนะแรดฟอร์ดเปิดมากองหลังเหมือนจะได้แต่ก็ไม่ถึงอ่ะสุดท้ายก็มาถึงคาวานี่ก็เรียบร้อยเลยดีครับผมอย่างงี้ ยิงนิ่มๆไปเลยนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการจำลองแมตช์นะฮะระหว่างแมนซิตี้กับแมนยูคืนนี้ห้าทุ่มครึ่งนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.